And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพุธนะครับ คืออย่างนี้ครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ผมจะมาตามหาบั๊กนิดหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ พอดีมันมีประกาศเมื่อวานนี้นะครับ เกี่ยวกับเอ่อบั๊กของรางวัล Lap Reward นะครับ Lap Reward ก็คือรางวัลในการยิงจุดโทษนะฮะ Lap ที่ ยี่สิบ นะครับเขาประกาศไว้ว่าเราได้รับการ confirm นะครับว่ามี issue มีปัญหาเกิดขึ้นใน Daily Game นะครับหรือว่ากิจกรรมยิงจุดโทษนะครับผมเมื่อถ้าเกิดได้รางวัลถ้าเกิดใครที่ไปถึงรางวัล lap ที่ ยี่สิบ แล้วเนี่ยจะได้รับ chance deal ใช่ปะเปิดตำนานไอ้ chance deal ไอ้สีชมพูนะครับผมเปิดตำนานลุ้น epic มาราโดน่าคอสตากูต้าอะไรเนี่ยฟรีอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมเขาบอกว่ารายชื่อนักเตะเนี่ยอาจจะไม่แสดงขึ้นไม่แสดงขึ้นไม่มีปรากฏขึ้นผมก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับคือกดรับไม่ได้เหรอเปิดไม่ได้เหรอมันจะบั๊กยังไงนะผมอยากรู้อยากรู้นะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปตามหาบั๊กกันนะครับผมอยากรู้จักเธอเหลือเกินนะครับผมผมลองเข้ามา ไอ ดี ไก่เนมาหน่อยครับน่าจะ login เข้ามาตลอดนะครับไม่รู้ว่าเกินหรือแล้วหรือเปล่านะครับขอยิงก่อนอยากให้รีวิวตัวนี้ไหมคาสโตโลเนี่ยตัวที่ตัวที่ยิงจุดโทษเนี่ยถ้าอยากคอมเมนต์หน่อยนะครับผมเออผมต้องไปโหลด Winning มานะ <laughs> อยากลองทำอะไรแปลกๆโอ้ยเพิ่งอะไรวะเพิ่ง lap lap ที่เท่าไหร่เนี่ย lap ที่สิบเก้าเหมือนกันอีกตั้งสิบสามเก้าเนี่ยเอ้ยไอดีไก่เนี่ยมาผมก็เล่นตลอดนะอยากเห็นจริงๆฮะขอลองไล่หน่อยนะครับว่ามี ไอ ดี ไหนที่ผมถึง lap ยี่สิบบ้างหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคนยิงเข้าแล้วก็ไม่พลาดเกือบไม่พลาดเลยอ่ะเข้ามาตลอดเข้ามาตลอดน่าจะมีถึง lap ยี่สิบกันแล้วนะครับถึงไหมนี่ lap อะไรเนี่ยสิบเก้า สิบแปด lap สิบเก้าอีกไกลเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะอันนี้ผมว่าน่าจะใกล้นะน่าจะเกือบยี่สิบนะครับกับกลายเป็นว่ามาตามล่าหาบั๊กกันเนี่ยไม่ได้ตามล่าหาบั๊กเอ้ยไม่ได้ตามหาไม่ได้ตามล่าหารักนะตามล่าตามล่าหาบั๊กนะครับดูซิว่าจะได้ไหมจะเจอไหมอยากเห็นอยากเห็นอันนี้น่าจะยี่ต้นๆแล้วล่ะไม่สิบเก้าก็ยี่สิบละสิบเก้าอีกเหรอโอ้โหอันนี้แหละ <laughs> คลิปนี้คืออะไรครับเนี่ยมายิงจุดโทษโชว์ให้ดู <laughs> อยากรู้ไงตอนแรกนึกว่าจะต้องมีบ้างแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกโลสองสามสี่ห้าหกเฮ้ย lap ยี่สิบเปล่า lap ยี่สิบเปล่าต้อง lap ยี่สิบดิเออไม่ใช่นี่ lap สิบเก้าเหรออะไรวะเฮ้ยมันมีคนถึงยี่สิบเหรอมีฮะต้องมีคนที่แบบว่าเข้ามายิงตลอดเลยนะครับตุ้มไล่ดูไล่ดูเจอเปล่า ผมพลาดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าผมไม่มี ไอ ดี ที่ถึงแบบยี่สิบเดี๋ยวก็ ต้องหารูปมาให้ทุกคนเห็นนะครับว่ามันบั๊กเป็นแบบไหนนะครับ เออต้องหารูปแบบไหนวันเนี้ย ได้ไหม แบบสิบเก้าหมดเลยส่วนใหญ่ของผมอะ น่าจะไม่ได้แล้วครับคือผมก็เข้ามาตลอดนะอาจจะเป็นจังหวะที่ เราไม่ได้กดรับรางวัลแน่เลยแบบเนี่ยพอพอยิงจุดโทษนี้ปุ๊บกดออกเกมเลยเงี้ยมันอาจจะไม่เซฟก็ได้นะผมก็งงว่าทำไมมันไม่ถึงแลบยี่สิบ เพราะมันต้องถึงบ้างอ่ะเออนี่มันไม่ถึงเลยเนี่ย เดี๋ยวดูอีกสัก ไอ ดี หนึ่งนะครับถ้าไม่ไม่มีน่าจะไม่มีแล้วนะเออผมก็งงว่าทำไมผมไม่ถึงแบบยี่สิบว่ะตั้งใจทำคลิปนี้เพื่อคิดว่าต้องถึงต้องมี ไอ ดี ที่ถึงนะกลายเป็นว่ามาตามหาเฉยเลยอ่ะอยากให้รีวิวหรือเปล่าครับคาสโตโรกองหน้าเบอร์เก้าที่ยิงโทษตัวนี้นะฮะคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปโหลดไปโหลด Winning นะลิ้นพันก็ต้องขอไปนะ <laughs> ไปโหลด Winning มาด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นต้นตำรับเลยนะครับเป็น กองไอกองหน้าในตำนานเลยนะใครเล่น Winning ต้องรู้จักคนนี้นะครับคาสโตโรนะครับผมสำหรับบั๊กที่ว่าในคลิปนี้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดใครถึงแลบที่ยี่สิบเนี่ยไอตัวเปิดแพ็คอันเนี้ยครับเปิดฟรี worldwide ตรงเนี้ยมันจะไม่แสดงเขาบอกว่ามันจะไม่แสดงรายชื่อนักเตะเจ็ดคนนี้นะครับผมแต่เนี่ยเป็นอันอันเก่าเป็นของเก่าที่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับมันก็เปิดได้ปกติแต่ถ้าใครที่ถึงแลบยี่สิบแล้วเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่แสดงขึ้นคือลูกลูกที่ห้านะลูกที่ห้านะครับ ลูกชมพูคู่เอ่อลูกที่ห้านะครับชานดิวลูกที่ห้าครั้งที่ห้านะครับนี่ได้มาราโดน่ามาแบบสวยๆไปครับผมครั้งแรกได้มาราโดน่าเฉยเลย สวยๆครับโอเคแต่ว่าผมเห็นมีแวบๆในกลุ่มมีคนเจอบั๊กนะครับเดี๋ยวเราไปส่องในกลุ่มเลยดีกว่า ขออนุญาตเจ้าของโพสต์ด้วยนะครับเจอแล้วนะฮะวันนี้ยิงครบจะเปิดตัวกดรับของขวัญไม่มีแพ็คให้เปิดเฉยเลยอาการหนักมากนะครับก็อันนี้คือถึงแลบยี่สิบแล้วนะครับแลบยี่สิบเราจะได้ลูกชานซ์ดิวตรงนี้ใช่ปะหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นลูกที่ห้าเนาะแล้วปรากฏว่าอันนี้คือผ่านแลบยี่สิบมาแล้วนะอันนี้เป็นแลบที่ยี่สิบเอ็ดใช่ปะแลบที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นรางวัลหนึ่งร้อยทองไงปรากฏว่าไม่มีให้เปิดหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยอันนี้คือเปิดไปแล้วสี่ สี่ครั้งใช่ปะครั้งที่ห้าไม่มีให้เปิดก็ตามที่เกมประกาศเลยนะครับ
A few moments later.
อ่ะกลับมานะครับผมติดต่อเจ้าของโพสต์ได้แล้วนะครับก็คือขอบคุณคุณอาร์มด้วยนะครับตอนนี้ล็อกอิน ไอ ดี ของคุณอาร์มนะครับจะได้เห็นของจริงไปเลยนะครับว่ามันบั๊กยังไงนะครับผมอ่าผมจะลองกดเข้าไปที่จุดโทษนะครับเดี๋ยวดูว่าถึงแลบยี่สิบแล้วนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นแลบที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแลบที่ยี่สิบเอ็ดก็จะได้รับรางวัลหนึ่งร้อยทองใช่ปะแสดงว่าผ่านแลบยี่สิบมาแล้วนะครับกดย้อนดูนะฮะปึ๊บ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 นี่แลบยี่สิบมาแล้วนะครับผ่านมาแล้วนะครับก็จะเป็นการได้รับเปิดฟรีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครั้งที่ห้านะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะแต่ตอนนี้เหมือนเราจะเปิดได้แค่สี่ครั้งนะครับอาการก็คือว่าพอได้ รางวัล lap ที่ ยี่สิบ เนี่ยมันขึ้นว่ามีรางวัลให้นะครับผมแล้วมันก็ไปเข้าในจดหมายด้วยนะอ่าคุณอาร์มบอกมาว่าไปเข้าในจดหมายด้วยนะครับผมพอเข้าในจดหมายปุ๊บนะกดรับปั๊บนะครับอันนี้กดรับไปแล้วนะครับกดรับปั๊บแล้วเนี่ยมันหายไปเลยนะครับมันไม่มีมาให้เปิดที่ Special Player List นะครับไม่มีมาให้เปิดในตรงนี้ปกติมันจะมีมาให้เปิดตรงนี้ใช่ป่ะเหมือน ไอ ดี ผมเมื่อกี้แต่เนี่ยกดรับปุ๊บมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับมันไม่ใช่ว่าเหมือนที่ผมคิดตอนแรกผมคิดว่ามันมีให้เปิดแต่ไม่มีรายชื่อนักเตะเหมือนแบงค์ไปผมก็จะลองแบบมันจะบั๊กยังไงว่าจะลองไปเปิดหรืออะไรเงี้ยเปิดแต่นี่มันมีให้เปิดเลยนะครับผมก็คือกดรับแล้วหายไปเลยนะครับขอบคุณสำหรับคุณอาร์มด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี นะบั๊กเนี่ยไม่ได้เป็นแค่คนเดียวนะครับใครที่ถึง lap ยี่สิบเนี่ยเป็นน่าจะทุกคนเลยนะครับผมก็โปรดจงรู้ไว้นะครับคุณคือผู้โชคดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะทำการแก้ไขในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สี่นะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่สี่วันพฤหัสบดีก็คือพรุ่งนี้นะครับจะปรับปรุงให้แก้ไขบั๊กนี้ให้นะครับในวันที่สี่นะครับแล้วก็จะสามารถเปิดได้หลังจากการแก้ไขแล้วนะครับอันนี้นะใครที่ถึง lap ยี่สิบแล้วไม่ต้องกังวลใจไปนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เขาจะแก้ไขบั๊กตรงนี้ให้นะครับแล้วก็เราสามารถกลับมาเปิดย้อนหลังได้นะครับทีนี้ก็มีของรางวัลชดเชยให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบบั๊กนี้นะครับก็พี่โคจะชดเชยให้นะครับผมเป็นการเปิดฟรีตัว Epic นะครับผมอีกหนึ่งครั้งนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเอาไม่ใจดีขนาดนั้นหรอกครับผมอย่างเก่งก็ ห้าหมื่น จี พี อย่างเก่งก็ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น จี พี ประมาณนี้นะครับผมรางวัลชดเชยก็คงเป็นประมาณนั้นนะฮะไม่ได้เคยชดเชยอะไรมากกว่านี้เลยนอกจาก จี พี หลักหมื่นนะครับอย่างเก่งก็หลักแสนมีบ้างไม่มีหรอกแต่เขาบอกว่าจะใช้ชดเชยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบนะครับอาจจะไม่ได้รับทุกคนนะฮะใครที่ถึงแลบยี่สิบแล้วเนี่ยอาจจะได้รางวัลชดเชยนะครับใครไม่ถึงไม่น่าจะได้นะครับแต่เผื่ออาจจะได้ก็ได้นะบางทีมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะเออใครที่ยังไม่ถึงก็อาจจะส้มหล่นไปนะครับได้ได้ จี พี ไปใช้ สองหมื่น นะ <laughs> ประมาณนี้นะฮะเราขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับกับความไม่สะดวกนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเผื่อบางคนมีสงสัยนะครับว่าทำไมกดรับนู่นนี่นั่นไม่ได้นะผมจริงๆใจผมก็อยากเห็นของจริงๆนะฮะแต่มันไม่มี ไอ ดี ที่ถึงแลบยี่สิบเลยนะครับยังดีที่ไปเจอโพสต์ในกลุ่มพอดีนะครับโอเคนะครับถ้าอยากให้รีวิวคาสโตโลก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมหรือยังไงนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากติดตามผลงานทุกช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง bomzaghi4 ช่องหลักแต่อ้อนแต่ออกเน้นเกม eFootball ช่อง bomzaghi review เน้นรีวิวนักเตะ ช่อง bomzaghi EA FIFA เน้นเกม อี เอ Sport เอฟ ซี หรือ FIFA Mobile เดิมนี่ช่องใหม่ล่าสุดนะครับ ช่อง flintzaghi channel ช่องของลูกชายผมนะครับ แล้วก็ช่อง fayenaka Game ช่องลูกสาวผมเองนะครับ ลิงก์ของทุกช่องอยู่ใต้คลิปนะครับ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ